ตำนานเทพปราบปีศาจจงขุย เทพเจ้าผู้คุ้มครองจากสิ่งชั่วร้าย ถ้าพูดถึงเทพเจ้าจีนที่มีพลังอำนาจในการปราบปีศาจแล้วแล้วก็หลายคนคงนึกถึงจงขุย เทพในตำนานที่แม้จะมีรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามราวปีศาจแต่กลับเป็นผู้คุ้มครองมนุษย์จากเหล่าภูตผี เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน และขับไล่สิ่งอัปมงคลในทุกยุคทุกสมัย กำเนิดของจงขุย อัจฉริยะผู้ถูกปฏิเสธเพราะหน้าตา เรื่องราวของจงขุยเริ่มต้นขึ้นในฐานะชายหนุ่มผู้เฉลียวฉลาด มีความรู้รอบด้าน เขาเดินทางไปยังเมืองหลวงพร้อมกับเพื่อนชื่อว่าตู้ผิง เพื่อสอบเข้าคัดเลือกเป็นบัณฑิตรับราชการ แต่แม้จะสอบได้คะแนนสูงสุดแต่เขากลับไม่ได้รับตำแหน่งจองหวน เพียงเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่น่าเกลียดน่ากลัวเกินรับได้ในสายตาของจักรพรรดิ ความเจ็บปวดและน้อยใจทำให้จงขุยนั้นตัดสินใจจบชีวิตตนเองที่หน้าพระราชวัง หลังจากตายไปแล้วเขาได้กลายเป็นราชาแห่งปีศาจในปรโลก แต่ถึงจะเป็นเทพในนรกเขาก็ไม่ได้กลายเป็นตัวร้าย ตรงกันข้าม จงขุยกลับกลายเป็นผู้คุ้มครองมนุษย์จากเหล่าภูตผีร้าย และเดินทางกลับบ้านเกิดทุกช่วงตรุษจีน เพื่อปกป้องครอบครัวของเขา รวมถึงตอบแทนตู้ผิงผู้มีพระคุณ ด้วยการให้น้องสาวของตนนั้นแต่งงานกับเพื่อนรักในภายหลัง เทพปราบปีศาจแห่งราชวงศ์ถัง ตำนานของจงขุยได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง มีบันทึกเล่าว่าจักรพรรดิถังเฉียนจงเคยประชวรหนัก และในระหว่างหลับ ทรงฝันเห็นภูตผีตนหนึ่งแอบขโมยของจากพระสนมหยางกุ้ยเฟย ทันใดนั้นมีชายรูปร่างใหญ่ในชุดขุนนางเข้ามาไล่จับปีศาจตนนั้น พร้อมควักลูกตาปีศาจมากินอย่างไม่ลังเล จากนั้นชายคนนั้นก็แนะนำตนว่าข้าคือจงขุย ขอสาบานว่าจะกำจัดสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปจากโลกนี้ พอตื่นขึ้นจากสุบิน จักรพรรดิทรงมีอาการดีขึ้นในทันที จึงโปรดให้จิตรกรหลวงอูเต้าจื่อวาดรูปภาพของท่านจงขุยตามที่ตนนั้นเห็นในความฝัน และนำภาพนั้นไปแจกจ่ายให้กับประชาชนติดไว้ที่หน้าประตูบ้าน เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้เข้ามารบกวนภาพวาดของอูเต้าจือนั้นได้กลายเป็นต้นแบบของภาพวาดเทพจงขุย และถูกสืบทอดมาอย่างยาวนานในศิลปะจีนมากมาย ทั้งภาพวาด ม่านบูชา รูปแกะสลัก จนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต เทพผู้บัญชาทัพปราบปีศาจ ตำนานยังเล่าด้วยอีกว่า จงขุยนั้นได้รับแต่งตั้งจากสวรรค์ ให้มีทหารปีศาจอยู่ในสังกัดถึง สามพัน นาย เพื่อช่วยในการกำราบมาร ไม่ว่าจะเป็นภูตผีวิญญาณร้าย หรือสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย จงขุยและเหล่าทหารใต้บังคับบัญชาจะขับไล่ภูตผีไปจนหมดสิ้น ในวัฒนธรรมจีน หากใครต้องเข้าโรงพยาบาล หรืออยู่ในบ้านที่เคยมีคนเสียชีวิต หรืออยู่ในสถานที่ที่เชื่อว่าอัปมงคล ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะแนะนำให้นำรูปของท่านเทพจงขุยไปไว้ใกล้ตัว เพื่อคุ้มครองให้พ้นจากวิญญาณเร่ร่อน หรือสิ่งชั่วร้ายที่อาจจะเข้ามารังควานได้ สัญลักษณ์แห่งการปกป้องชั่วนิรันดร์ แม้จะมีรูปลักษณ์ดุดัน แต่จงขุยกลับเป็นหนึ่งในเทพที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุด ในฐานะผู้ปกครองมนุษย์ให้ปลอดภัยจากพลังมืดที่มองไม่เห็น ภาพของจงขุยมักปรากฏอยู่ในเทศกาลตรุษจีน เพื่อคุ้มครองปีใหม่ให้สงบสุข รวมถึงเป็นเครื่องรางประจำบ้านของใครหลายคนที่กลัวของหรือโดนคุณไสยเล่นงาน หากเพื่อนๆสนใจตำนานเทพเจ้าจีนหรือว่าอยากรู้เทพองค์อื่นว่ามีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร ติดตามได้ในตอนหน้าจากช่องวงแหวนเล่าเรื่องนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตำนานสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ